สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปของชาววันศุกร์ครับ ชาววันศุกร์ครับก็มาดูกันในหัวข้อว่าสิ่งใดจะเข้ามาสิ่งใดจะเกิดขึ้นครับใน สามถึงหก เดือนนี้บ้างสำหรับชาววันศุกร์ ก็ ต้องบอกว่านะครับการอ่านเนี่ยเป็นภาพรวมครับพลังงานรวมๆไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับเป็นภาพรวมใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับผมไม่สามารถอ่านไพ่ได้แม่นยำนะครับได้ขนาดนั้นนะครับผมทำเพื่อเป็นแนวทางการ guideline นะครับการทำคลิปทำช่องต่างๆตรงนี้เพื่อส่งเป็นพลังงานบวกนะครับดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะถูกจริตกับ บางคนนะครับใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบนะครับในแนวการอ่านของผมนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ดู เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบดีกว่านะครับผมไม่ได้อ่านงมงายนะครับในเชิงของความลึกลับอะไรขนาดนั้นครับผมอ่านในเชิงของความสมเหตุสมผลนะครับกึ่งวิทยาศาสตร์ครับกึ่ง ลึกลับลึกลับได้ด้วยนะครับดังนั้นก็ลองมาดูกันเช้าวันศุกร์ครับ ที่ผมต้องเกริ่นขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบ ไม่ค่อยให้เกียรติกันนะครับเป็นพลังงานแย่ๆนะครับ ก็ต้อง บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมทำไพ่เพื่อเป็นแนวทางครับผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าต่อผมนะครับ ชาววันศุกร์ครับมาดูกันครับทิศทางพลังงานหรือธีมพลังงานที่อาจจะเข้ามาหาคุณ Strength ครับ The challenge will make you strong. You will get through the other side. Look for the gift in this situation ครับ Strength มาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนความอดทน ความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญนะครับ คุณอาจจะเจอบททดสอบครับ ที่ทดสอบตัวคุณ ทดสอบจิตวิญญาณของตัวคุณครับ This challenge will make you strong นะครับ แน่นอนครับว่าชาววันศุกร์ challenge เนี่ยมันคือบททดสอบ มันคือ วิถีชีวิตที่คุณอาจจะต้องเจอบททดสอบสำหรับคุณ แล้วก็มีคำว่า trust ครับ Leap into the unknown have faith and move forward believe you will find หลายๆคนชาววันศุกร์ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการตัดสินใจที่ ยากๆเกิดขึ้นมาสำหรับคุณในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจครับ หรือการที่คุณจะออกจาก จุดสบายของตัวคุณออกจากแบบ comfort zone safe zone นะครับที่มันต้องอาศัยความกล้าในการตัดสินใจแล้วก็ต้องอาศัยความเชื่อมั่น ในในเส้นทางที่คุณกำลังจะไปในสิ่งที่คุณกำลังจะทำด้วยครับ เหมือนไพ่กำลังจะบอกครับว่าให้คุณศรัทธาครับแล้วก็ Move forward นะครับ ให้คุณศรัทธาแล้วลงมือทำนะครับ และในเส้นทางนั้นนะครับ คุณจงใช้จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของคุณครับ คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ในทุกๆสถานการณ์นะครับ Look for the gift in this situation เนี่ยแน่นอนครับว่าในในทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเป็นบททดสอบหรือมันเป็นความยากของชีวิตเนี่ย ถ้าคุณมองด้วยดวงตา หรือมองด้วยแง่มุมที่เป็น positive อะครับ คุณจะเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกๆสถานการณ์เลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับชาววันศุกร์สิ่งที่อยากจะเข้ามาหาคุณครับในช่วง สามถึงหก เดือนนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นความท้าทายสำหรับตัวคุณก็ได้ที่คุณจะศรัทธาในตัวเองไหม คุณจะมีความเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไหม ว่ามันมันมันสามารถไปได้ มันสามารถทำได้ครับ ดังนั้นเนี่ยจงมั่นใจนะครับในตัวเอง ในตัวคุณ แล้วก็ในสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับ ธุรกิจงานหรืออะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถทำได้ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำได้ มันสามารถไปรอดได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าไปรอดได้นะครับ ผมเชื่อว่าจักรวาลนะครับ มีจังหวะชีวิตนะครับ คุณแค่ไหลไปตามจิตวิญญาณของคุณ ไหลไปตามเหตุการณ์นะครับ ที่หัวใจเสียงหัวใจของคุณนำทางคุณไปครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับ ชาววันศุกร์ครับ Queen of Air ครับ Independent Experience Realistic แล้วก็ Witty ครับ Objective Decision Making Clearing away all that no longer serve you Seeing the humor in a in a situation ครับ มันคือวิสัยทัศน์ครับ มันคือเหมือนเหมือนคุณเห็นภาพ เหมือนคุณต้องตัดสินใจครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับชาววันศุกร์ใน สามถึงหก เดือนนี้เนี่ย มันคือการจินตนาการละ มันคือการใช้ความคิด มันคือการต้องตัดสินใจแล้วครับ decision making clearing away นะครับ มันคือคุณจะเคลียร์ตัวเอง คุณจะเข้าใจตัวเองครับว่าจะต้องตัดสินใจ เหมือนคุณจะรู้ครับว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะครับในทางไหน Queen of Air เนี่ยนะครับ หรือ Queen of Swords มันมันให้อารมณ์เหมือนคุณเห็นเป้าหมายของตัวเองแล้วครับ แล้วแล้วกำลังลงมือทำมันอย่างเต็มที่อย่างจริงจังนะครับ คุณกำลังพาตัวเองออกจากอะไรที่มันไม่ได้บริการชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ คุณกำลังพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Queen of Air นี้ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของ Business ได้ด้วย ในเรื่องของอการ การตัดสินใจในเรื่องของงานโปรเจกต์นะครับที่กำลังกำลังจะสร้างขึ้นมานะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นการผลิต ผลงานชิ้นงานนะครับที่ มันมันเจ๋งนะครับที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะทำมันคุณอยากจะปล่อยมันขึ้นมาครับดังนั้นเนี่ยมันคือการ take action นะครับหรือตัดสินใจทำก็ได้ครับสิ่งที่อาจจะเข้ามาครับหาคุณใน สามถึงหก เดือนนี้ครับชาววันศุกร์ Justice ครับ fair and just decision do what you know is right stand up for your belief ครับเนี่ยครับมันมัน จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำว่า decision ขึ้นมา decision คือการเลือกการตัดสินใจครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ชาววันศุกร์ครับคุณอาจจะต้องใช้ใช้ใช้การเลือกการตัดสินใจมันมันอาจจะมีความกระวนกระวายเกิดขึ้นมาหาคุณจะทำแต่ก็กลัวนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่า แมสเสจของไพ่คือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าถูกต้องสำหรับคุณทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันจะนำพาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยแค่เชื่อครับยืนหยัดในในตัวคุณเองนะครับยืนหยัดใน ในในพลังงานของตัวคุณในพลังงานของ ความรักในพลังงานของสิ่งดีๆนะครับ ชาววันศุกร์ครับใน สามถึงหก เดือนนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณก็ได้ครับที่คุณต้องตัดสินใจอาจจะต้องทิ้งบางอย่างแล้วไปเริ่มต้นใหม่บางอย่างก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาววันศุกร์ครับใน สามถึงหก เดือน Ace of Coins ครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับชาววันศุกร์ใน สามถึงหก เดือน Seven of Coins ครับเงินนะครับ เงินจากอะไรครับจาก business จากงานครับ Four of Cups ครับสิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณใน สามถึงหก เดือนครับ Hermit ครับ Queen of Cups ครับ Ten of Wands ครับต้องบอกว่าครับสิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณใน สามถึงหก เดือนจากพลังงานที่คุณสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับหลายๆคนครับก็อาจจะเป็นในเรื่องเงินนะครับการเงิน ที่เข้ามานะครับจากอะไรครับจากการทำงานของคุณนั่นแหละครับจาก งานที่มันเยอะมากขึ้นหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ จาก เขาเรียกว่าโปรเจกต์หลากหลายเยอะแยะมากมายที่คุณอยากจะทำอยู่ในหัวคุณในในจินตนาการคุณในไอเดียของคุณเนี่ยมันมีเยอะมากที่คุณอยากจะทำอะครับแล้วคุณอยากจะสร้างมันให้สำเร็จคุณอยากจะ เหมือนมันเป็นเป้าหมายของคุณในปีนี้ครับที่คุณจะทำมันให้ได้นะครับทำให้สำเร็จนะครับซึ่งนะครับผมรู้สึกว่าในปีนี้เนี่ยใน สามถึงหก เดือนนะครับคุณมีแนวโน้มที่จะ ทำได้ด้วยนะครับสำเร็จด้วยครับแล้วก็นะครับผมรู้สึกว่าใน สามถึงหก เดือนนี้แน่นอนครับว่า Four of Cups เนี่ยมันคือพลังงานของอารมณ์ความคิด ดังนั้นเนี่ยการสมดุลพลังงานในความคิดในอารมณ์นะครับมันคือสิ่งที่จะนำพาคุณ ไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ direction ที่ใช่สำหรับคุณด้วยก็ได้ หลายๆคน Four of Cups ก็อาจจะเป็นความเครียดความกังวลนะครับหรือการ การอยู่กับความเศร้าโศกครับความทุกข์อะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้ มันคือช่วงที่ เป็นฤดูจำศีลสำหรับคุณ ฤดูจำศีลหรือ Hermit Phase เนี่ยมันคือช่วงของการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณหรือโลกภายในของตัวคุณนั่นเอง มันมันมันมากระตุ้นคุณให้คุณเกิดความทุกข์นะครับ มันมากระตุ้นคุณให้คุณต้อง กลับมาสู่ตัวตัวตัวรู้ภายในหรือตัวคุณภายในครับเพื่ออะไรครับเพื่อคุณจะได้เห็นช่องทางต่อไปว่าคุณจะต้อง take action หรือตัดสินใจอะไรนะครับใน สามถึงหก เดือนนี้เนี่ยชาววันศุกร์ก็อาจจะเจอนะครับเหตุการณ์นี้ที่มัน มันเบื่อมันเหนื่อยมันอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมันเป็นการใช้ชีวิตแบบขาดสมดุลก็ได้สำหรับบางคนดังนั้นความสมดุลครับ justice คือสิ่งที่คุณต้องนำพาเข้ามาในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ คุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ เก็บทำงานเก็บเงินสะสมเงินเพื่อเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่นะครับ คุณควรให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับเหมือนเหมือน challenge ตัวเองก็ได้ว่าคุณทำสิ่งนี้ได้ครับเราให้รางวัลตัวเองอาจจะเป็นการพักผ่อนนะครับการไปเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ให้ให้มันคุ้มกับการที่คุณได้ได้ทำงานหนักครับหรือ เวลาที่ผม ทำอะไรได้เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับผมต้องแข่งกับตัวเองนะครับ ผมก็จะหารางวัลให้ตัวเองนะครับอาจจะเป็นหนังสือสักเล่มนะครับที่มันไม่ได้เป็นรางวัลที่แบบ ใหญ่เสมอไปอะครับแต่มันเหมือนเป็นรางวัลที่แบบเฮ้ยเราอยากได้เนี่ยนะเออก็ก็ซื้อให้ตัวเองในเมื่อเราเราทำสำเร็จแล้วดังนั้นเนี่ย คุณต้องหมั่น challenge ตัวเองครับมันจะทำให้คุณแบบเหมือนกระตุ้นคุณด้วยนะครับให้คุณแบบเออมีอะไรทำในชีวิตใช่ไหมครับนอกจากแบบทำงานหาเงินอย่างเดียวมันมันต้องมีอะไรที่แบบเออท้าทายตัวเราด้วยนะครับการที่คุณนะครับอยู่ในพลังงานเดิมๆครับมันก็จำเจครับพลังงานจำเจเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อโลกนะครับเบื่อชีวิตหรืออะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ท้าทายตัวเองนะครับก็ สิ่งที่อาจจะเข้ามาอีกครับสำหรับชาววันศุกร์เนี่ยผมรู้สึกว่าการเติบโตของคุณนะครับเติบโตในที่นี้คือเติบโตเป็น เป็นคุณที่รักในตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังจากนี้เนี่ยใน สามถึงหก เดือนนะครับ หรือหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยผมรู้สึกว่า ทุกๆการตัดสินใจครับ คุณจะเลือกตัวเองมาก่อนในอันดับหนึ่ง เลือกตัวเองมาก่อนในที่นี้คือมันไม่ได้แปลว่าคุณเห็นแก่ตัวครับ แต่มันมันแปลว่า คุณให้ตัวเองก่อน เมื่อคุณให้ตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็พร้อมที่จะให้กับคนอื่น พร้อมที่จะให้กับสังคมต่อไปนะครับ Hermit เนี่ยตรงนี้มันคือช่องทางแสงสว่างนะครับ ที่เหมือนคุณต้องใช้ความศรัทธาของตัวคุณด้วยนะครับ ที่จะ เปิดรับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามา หาคุณนะครับ ก็สำหรับใครที่ทำในเรื่องของงานนะครับ อาจจะทำงานเยอะนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะนะครับ หรืออาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่า มีกำไรนะครับ มีเงินเข้ามานะครับ จาก จากงาน จากธุรกิจ จาก เอ่อ ใครที่แบบลงทุนในอะไรต่างๆ ในช่วงกลาง กลางปีอะครับ หรือ หก เดือนเนี่ย มันก็อาจจะเริ่มมีผลผลิตงอกเงยออกมาให้คุณได้เก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็มันเป็นการ มันเป็นผลผลิตจากความคิดของตัวคุณด้วย จากไอเดียของคุณด้วย ที่ คุณอาจจะ วางแผนนะครับ ว่าจะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่ออนาคตของคุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการวางแผนทางการเงินของคุณก็ได้ การวางแผนในคุณภาพชีวิตในสุขภาพของคุณก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าใน สามถึงหก เดือนนี้หาสมดุลนะครับ ให้เจอครับ เที่ยวบ้างนะครับ ทำงานนะครับ ให้มันสม สมดุลกันบางคนเที่ยวเยอะนะครับ <laughs> ทำงานน้อย บางคนทำงานเยอะไม่เที่ยวเลยนะครับ ก็ลองหาให้มันสมดุลครับ ชีวิตต้องการความสมดุลนะครับ นั่นคือธรรมชาติ ธรรมชาติยังต้องการสมดุลเลยนะครับ และคุณก็คือธรรมชาติ ที่ต้องการสมดุลเช่นกันนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้เลยครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ